เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงดูแพงโดยไม่ต้องพยายาม ไม่ใช่เพราะแบรนด์เสื้อผ้า หรือของราคาแพงที่พวกเขาสวมใส่ แต่เป็นเพราะพลังของความนิ่งที่พวกเขาส่งออกมาโดยธรรมชาติ คนเหล่านี้มีเสน่ห์ลึกลับทำให้คนรอบข้างรู้สึกอยากเข้าใกล้ เป็นความสงบที่มั่นคง เป็นความมั่นใจที่ไม่ต้องโอ้อวด และเป็นเสน่ห์ที่จับต้องได้ แม้เพียงแค่การยืน การนั่ง หรือการนิ่งเฉย บทความนี้จะพาคุณไปสำรวจ จิตวิทยาความนิ่งของคนที่ดูแพง และเหตุผลว่าทำไมความสงบภายใน ถึงทำให้ใครหลายคนหลงไหลโดยไม่รู้ตัว 1. ความนิ่งคือสัญญาณของความมั่นคง คนที่ดูแพงไม่ได้รีบเร่ง พูดเสียงดัง หรือพยายามให้คนชอบ พวกเขาแสดงออกด้วยความสงบ มั่นคง และรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูดหรือเงียบ ความนิ่งนี้ทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย และเกิดความเชื่อใจโดยไม่ต้องอธิบาย สัญญาณของความมั่นคงภายในที่คนรอบข้างสามารถสัมผัสได้ทันที คนที่นิ่งสงบมักสร้างความรู้สึกมั่นใจ ปลอดภัย และน่าหลงไหล ให้กับผู้คนรอบตัว โดยที่ไม่จำเป็นต้องพูด หรือทำอะไรให้เด่นชัด นี่คือจิตวิทยาของความนิ่ง ที่ทำให้คนบางคนมีเสน่ห์ลึกแบบธรรมชาติ ความนิ่งคือพลังที่ไม่ต้องเร่งรีบ คนที่นิ่งไม่จำเป็นต้องตอบคำถาม หรือรีบแสดงอารมณ์ ความเงียบและความสงบทำให้พวกเขาดูมั่นคงและมีสติ ผู้คนมักรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ใกล้คนที่นิ่ง เพราะไม่ถูกลากเข้าสู่ความวุ่นวายของอารมณ์ หรือเหตุการณ์ทันที ความนิ่งสะท้อนความมั่นใจในตัวเอง คนที่นิ่งมักรู้จักตัวเอง รู้ว่าควรพูดหรือทำอะไรเมื่อไหร่ พวกเขาไม่ต้องพยายามพิสูจน์ตัวเอง หรือแข่งขันเพื่อเอาชนะใคร ความมั่นคงภายในนี้ทำให้คนรอบข้างรู้สึกเชื่อถือและปลอดภัย และนี่คือหนึ่งในคุณสมบัติที่น่าหลงไหลที่สุด ความนิ่งทำให้มองเห็นสิ่งสำคัญชัดเจนขึ้น ในสถานการณ์ตึงเครียด คนที่นิ่งสามารถสังเกตและวิเคราะห์เหตุการณ์ได้ชัดเจนกว่า พวกเขาไม่ถูกอารมณ์ฉับพลัน หรือความตื่นตระหนกควบคุม การตอบสนองจึงเป็นไปอย่างมีเหตุผลและสร้างสรรค์ ซึ่งทำให้ผู้คนรอบตัวรู้สึกมั่นใจและอยากอยู่ใกล้ ความนิ่งสร้างออร่าน่าหลงไหลแบบธรรมชาติ จิตวิทยาแสดงให้เห็นว่า ความสงบและความมั่นคงของบุคคลส่งสัญญาณความเป็นผู้ใหญ่และความน่าเชื่อถือ นี่คือออร่าที่ไม่ต้องพยายามทำหรือใช้คำพูดมากมาย ผู้คนมักถูกดึงดูดด้วยความนิ่ง เพราะความรู้สึกว่าเขารู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน และไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองต่อใคร การนิ่งไม่ได้หมายถึงไม่สนใจ แต่คือการควบคุมตัวเอง คนที่นิ่งสามารถรับรู้ทุกสิ่งรอบตัว แต่ไม่ปล่อยให้อารมณ์ หรือความเร่งรีบควบคุมการตัดสินใจ พวกเขาสามารถฟัง ดู และสังเกต ก่อนตอบสนองอย่างมีสติ นี่คือความสงบที่มีพลังทำให้คนรอบตัวรู้สึกมั่นใจ และได้รับการเคารพในพื้นที่ของตนเอง ความนิ่งคือเสน่ห์ของความมั่นคง เมื่อคนเราพบใครที่นิ่งสงบ มั่นคง และไม่หวือหวา พวกเขามักรู้สึกอยากอยู่ใกล้ เรียนรู้ และรับแรงบันดาลใจจากความมั่นคงนั้น ความนิ่งจึงเป็นเสน่ห์แบบเงียบๆ แต่ทรงพลัง เป็นจิตวิทยาของคนที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกปลอดภัย และอยากอยู่รอบตัว ความนิ่งคือสัญญาณของความมั่นคง ไม่ใช่ความเฉยชา แต่เป็นพลังภายในที่ทำให้ชีวิตมีสมดุลและสงบ จิตวิทยาความนิ่ง แสดงให้เห็นว่าคนที่นิ่งสงบมักมีเสน่ห์ลึกแบบธรรมชาติ เพราะพวกเขามีความมั่นใจในตัวเอง มองเห็นสิ่งสำคัญชัดเจน และสร้างความปลอดภัยให้คนรอบตัว นี่คือเหตุผลที่ความนิ่งไม่เพียงทำให้ชีวิตสงบ แต่ยังทำให้คนเราน่าหลงใหลอย่างลึกซึ้ง 2. ไม่พยายามพิสูจน์ตัวเอง ผู้ที่ดูแพงไม่จำเป็นต้องโอ้อวด ไม่อวดความสำเร็จ หรือแข่งขันเพื่อให้คนเห็น พวกเขารู้ว่าคุณค่าของตัวเองไม่ขึ้นอยู่กับสายตาคนอื่น นี่คือสิ่งที่จิตวิทยาเรียกว่า intrinsic confidence หรือความมั่นใจจากภายใน และคนที่มั่นใจจากข้างใน มักเป็นคนที่น่าหลงใหลที่สุด คนบางคนมีเสน่ห์แบบเงียบๆ นี่คือจิตวิทยาของความนิ่งที่น่าหลงใหล ความสงบและความมั่นคงภายในที่ไม่ต้องใช้คำพูด หรือการกระทำใด ๆ เพื่อยืนยันคุณค่าของตัวเอง คนที่มีความสามารถนี้ มักเป็นผู้ฟังที่ดี มองเห็นภาพรวม และดึงดูดความเคารพโดยไม่ต้องบังคับ การไม่พิสูจน์ตัวเอง สะท้อนความมั่นคงภายใน คนที่ต้องพยายามพิสูจน์ตัวเอง มักขาดความมั่นใจ พวกเขาใช้พลังงานมากมายในการพยายามให้คนเห็นว่า ฉันดีพอ ในทางกลับกัน คนที่นิ่งสงบ ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง รู้ดีว่าคุณค่าของตัวเองไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเห็นของคนอื่น นี่คือความมั่นคงภายในที่น่าหลงใหล เพราะมันส่งสัญญาณให้คนรอบข้างเห็นว่า เขารู้จักตัวเองจริง ๆ การนิ่งไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ ความนิ่งแบบไม่พิสูจน์ตัวเองทำให้ผู้คนรับรู้คุณค่าโดยไม่ต้องบอกใคร ไม่ต้องอวดความสามารถ ไม่ต้องขอการยอมรับจากคนอื่น ไม่ต้องสร้างภาพลักษณ์เพื่อเอาชนะใคร ผู้คนจะถูกดึงดูดด้วยพลังเงียบของความมั่นคง ซึ่งชวนให้เคารพและอยากอยู่ใกล้ การไม่พิสูจน์ตัวเองทำให้สัมพันธ์เป็นธรรมชาติ เมื่อเราไม่พยายามยัดเยียดตัวตนให้คนอื่นเห็น ความสัมพันธ์จะเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ และไม่อึดอัด คนที่นิ่งสงบเข้าใจว่า ความรัก ความเคารพ และมิตรภาพที่แท้จริง เกิดจากความสบายใจไม่ใช่การพิสูจน์ ความนิ่งช่วยให้จัดการกับแรงกดดันได้ดีขึ้น ในสถานการณ์ที่มีแรงกดดัน คนที่ไม่พยายามพิสูจน์ตัวเอง มักสงบและมีสติ พวกเขาจะฟังอย่างตั้งใจ วิเคราะห์สถานการณ์ และตอบสนองอย่างเหมาะสม นี่คือเหตุผลที่คนแบบนี้มักถูกมองว่ามีเสน่ห์ มั่นคง และน่าเชื่อถือ จิตวิทยาความนิ่ง เสน่ห์ที่ไม่ต้องพยายาม การนิ่งและไม่พิสูจน์ตัวเอง สร้างออร่าแบบเงียบๆ ผู้คนมักรู้สึกว่าเขามีทุกอย่างภายในตัวเอง และไม่ต้องพยายามให้ใครเห็น นี่คือเสน่ห์ที่ลึกและทรงพลังที่สุด เป็นความสงบที่คนอื่นอยากเข้าใกล้ และเรียนรู้จากมัน ไม่รีบร้อนตัดสินใจ แต่คิดอย่างรอบคอบ คนที่มีจิตวิทยาความนิ่ง มักไม่รีบร้อนตอบสนอง หรือทำอะไรทันที พวกเขาจะสังเกต วิเคราะห์ และเลือกเวลาที่เหมาะสมในการพูดหรือการกระทำ ความรอบคอบนี้ทำให้การตัดสินใจแม่นยำ และสร้างความรู้สึกมั่นคงให้คนรอบข้าง ยอมรับความรู้สึกของตัวเอง โดยไม่โกรธหรือหดหู่ ความนิ่งไม่ได้หมายถึงปิดกั้นอารมณ์ แต่คือการยอมรับและเข้าใจความรู้สึกตัวเอง คนสงบสามารถเผชิญหน้ากับความเจ็บปวด หรือความผิดหวัง โดยไม่ให้มันควบคุมพฤติกรรม นี่คือความสามารถที่ทำให้คนรอบตัวรู้สึกปลอดภัย เพราะพวกเขาไม่ต้องกังวลกับอารมณ์ฉับพลัน ใช้คำพูดน้อย แต่หนักแน่นและมีน้ำหนัก คนที่นิ่งสงบไม่จำเป็นต้องพูดมากเพื่อให้คนสนใจ คำพูดของพวกเขามักชัดเจน ตรงประเด็น และมีพลังทางอารมณ์ นี่คือเสน่ห์แบบธรรมชาติที่คนอื่นรับรู้ทันที เข้าใจคุณค่าของการฟังมากกว่าพูด ความนิ่งเชื่อมโยงกับความสามารถในการฟังอย่างลึกซึ้ง พวกเขาให้พื้นที่คนอื่นได้พูดและแสดงความคิด ทำให้พวกคนรู้สึกว่าได้รับการเคารพและเข้าใจ นี่เป็นเสน่ห์แบบอ่อนโยนแต่ทรงพลัง ไม่สะท้อนอารมณ์ลบต่อผู้อื่น คนที่นิ่งสงบจะไม่ปล่อยให้อารมณ์รุนแรงสะท้อนออกไปทำร้ายคนอื่น พวกเขารู้ว่าการตอบสนองด้วยความรุนแรง หรือโกรธจะทำลายความสัมพันธ์และภาพลักษณ์ ความนิ่งแบบนี้จึงสร้างความเคารพและความไว้วางใจในทุกความสัมพันธ์ มีความอดทนและรอคอยเวลา คนสงบมักมีความอดทนสูง พวกเขารู้ว่าบางอย่างต้องใช้เวลาในการเติบโต การรอคอยอย่างมีสติทำให้พวกเขาเป็นผู้นำที่น่าเชื่อถือ และเป็นแรงบันดาลใจให้คนรอบข้าง ปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ความนิ่งทำให้คนรู้จักแยกแยะสิ่งที่ควบคุมได้กับควบคุมไม่ได้ พวกเขาไม่หมกมุ่นกับความผิดหวัง หรือผลลัพธ์ที่เกินความสามารถในการควบคุม นี่คือเสน่ห์ที่ทำให้พวกเขาดูสงบ น่าเชื่อถือ และเป็นแรงดึงดูดโดยธรรมชาติ ไม่ยึดติดกับความสำเร็จหรือความล้มเหลว ความนิ่งทำให้คนเข้าใจว่า ความสำเร็จหรือความล้มเหลว เป็นเพียงเหตุการณ์ ไม่ใช่ตัวตน พวกเขาจึงรักษาความมั่นคงและสมดุลในใจ ไม่ปล่อยให้สิ่งภายนอกมากำหนดคุณค่าและอารมณ์ของตัวเอง การไม่พยายามพิสูจน์ตัวเอง คือหนึ่งในลักษณะของจิตวิทยาความนิ่งที่น่าหลงใหล มันสะท้อนถึงความมั่นคงภายใน การยอมรับตัวเอง และการเคารพตัวเองและคนอื่น ผู้ที่มีคุณสมบัตินี้ ไม่เพียงดูสงบและมั่นคง แต่ยังสร้างความเคารพและความสนใจจากผู้คนรอบตัว โดยไม่ต้องบังคับ หรืออวดตัวใดๆ
3. เลือกใช้คำพูดและท่าทางอย่างมีชั้นเชิง ความนิ่งไม่ได้หมายถึงการไม่พูด แต่หมายถึงการเลือกพูดอย่างมีคุณค่า การเคลื่อนไหวช้า แต่มั่นใจ การนั่ง การยืน หรือท่าทาง ล้วนสื่อสารความสง่างาม จิตวิทยาบอกว่า คนเรามักจดจำความรู้สึกมากกว่าคำพูด ดังนั้นท่าทางและการนิ่งของคนกลุ่มนี้ จึงสร้างความประทับใจแบบไม่รู้ตัว คนที่มีความนิ่งและเสน่ห์แบบเงียบ มักมีความสามารถพิเศษในการเลือกใช้คำพูดและท่าทางอย่างมีชั้นเชิง ไม่ใช่การพูดจาโอ้อวด หรือทำตัวโดดเด่น แต่เป็นศิลปะของการสื่อสารที่ทรงพลัง โดยไม่ต้องทำอะไรเกินจำเป็น นี่คือจิตวิทยาความนิ่งที่น่าหลงใหล ที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย เชื่อถือ และสนใจคำพูดน้อยแต่หนักแน่น คนที่นิ่งสงบมักพูดไม่มาก แต่ทุกคำมีน้ำหนักและจุดหมาย ไม่ต้องอวดความรู้หรือความสามารถ ไม่ต้องรีบร้อนตอบสนอง เลือกพูดในเวลาที่เหมาะสมและตรงประเด็น นี่ทำให้คนฟังรู้สึกว่า ทุกคำที่เขาพูดมีค่าและควรฟัง ท่าทางสงบแต่มั่นคง ท่าทางที่นิ่ง ไม่ลนลานและไม่ฟุ่มเฟือย ส่งสัญญาณความมั่นคงภายใน การนั่ง การยืน หรือการเคลื่อนไหวแต่ละครั้ง สะท้อนสติและการควบคุมตัวเอง ท่าทางสงบ ช่วยสร้างออร่าที่ชวนให้คนอยากอยู่ใกล้ ความนิ่งในร่างกายจึงสื่อสารถึงความมั่นใจโดยไม่ต้องพูด การใช้คำพูดและท่าทางเพื่อสร้างความสัมพันธ์ คนที่นิ่งสงบ รู้วิธีใช้คำพูดและท่าทาง เพื่อทำให้ผู้อื่นสบายใจ พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแต่มั่นคง เลือกใช้ท่าทางที่เปิดรับ เช่น การพยักหน้า การสบตาแบบไม่กดดัน รู้จังหวะที่จะเงียบ เพื่อให้ผู้อื่นมีพื้นที่แสดงออก นี่คือเทคนิคจิตวิทยาที่ทำให้คนอื่นรู้สึกเคารพและไว้ใจ ไม่ทำตัวเกินจริง แต่มีชั้นเชิง ความนิ่งที่น่าหลงใหลไม่ได้หมายถึงเฉยชา แต่คือการรู้จักชั้นเชิงในทุกการเคลื่อนไหวและคำพูด ไม่แสดงออกเพื่อเรียกร้องความสนใจ ไม่รีบแสดงความเห็นทุกเรื่องทำให้การสื่อสารมีความชัดเจนและมีคุณค่า นี่คือเสน่ห์ที่ไม่ต้องพยายาม แต่ผู้คนรับรู้ทันที สร้างออร่าที่ทรงพลังแบบไม่ต้องพยายาม เมื่อคำพูดและท่าทางอยู่ในจังหวะที่เหมาะสม คนรอบข้างจะรู้สึกว่า เขามีพลังสงบและมั่นคง นี่คือสิ่งที่ทำให้ความนิ่งน่าหลงใหล และชวนให้ใครๆ อยากอยู่ใกล้ การฝึกจิตวิทยาความนิ่งในคำพูดและท่าทาง ชะลอการตอบสนอง ฟังและคิดก่อนพูด ใช้คำพูดชัดเจน กระชับ และสุภาพ ฝึกท่าทางสงบ การหายใจลึก การนั่งยืนตรง และการเคลื่อนไหวช้าแต่มั่นคง เว้นจังหวะ การเว้นวรรคในบทสนทนา ให้ความรู้สึกถึงความมั่นคง และการควบคุมตัวเอง การเลือกใช้คำพูดและท่าทางอย่างมีชั้นเชิง คือหนึ่งในหลักของจิตวิทยาความนิ่งที่น่าหลงใหล มันสะท้อนความมั่นคงภายใน ความมั่นใจและความสงบ คนที่ทำได้ไม่เพียงดึงดูดความสนใจอย่างเงียบๆ แต่ยังสร้างความไว้วางใจและความเคารพ จากผู้คนรอบตัวโดยไม่ต้องพยายามแสดงออก นี่คือเสน่ห์ที่ลึกและทรงพลังที่สุดของคนสงบที่เติบโตทั้งจิตใจอย่างแท้จริง 4. การเว้นระยะและความเป็นส่วนตัว คนดูแพงมักไม่เปิดเผยตัวเองทั้งหมดทันที พวกเขารู้ว่าความลึกลับทำให้คนอยากเข้าหา นี่คือยุทธศาสตร์ทางจิตวิทยาที่เรียกว่า strategic distance การเว้นระยะให้เหมาะสมทำให้คนอื่นรู้สึกว่าอยากรู้จักมากขึ้น และเพิ่มเสน่ห์แบบธรรมชาติในความสัมพันธ์ทุกประเภท ทั้งมิตรภาพ ความรัก หรือการทำงาน การเว้นระยะและเคารพความเป็นส่วนตัว ถือเป็นจิตวิทยาความนิ่งที่น่าหลงใหล คนที่รู้จักเว้นระยะ และให้พื้นที่ตัวเองและผู้อื่น มักถูกมองว่ามั่นคง ปลอดภัย และน่าอยู่ใกล้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมการเว้นระยะและความเป็นส่วนตัว จึงเป็นเสน่ห์เชิงจิตวิทยาที่ทรงพลัง การเว้นระยะสร้างความสงบ และพื้นที่ให้ทุกคนหายใจ คนที่นิ่งสงบเข้าใจว่า ทุกคนต้องมีพื้นที่ส่วนตัว ไม่เร่งรัดให้คนอื่นตอบสนองทันที ไม่เข้าไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของคนอื่น ให้เวลาที่คนรอบตัวได้คิดและจัดการกับอารมณ์ของตนเอง นี่ทำให้ผู้คนรู้สึกสบายใจและปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้ ความเป็นส่วนตัวสะท้อนความมั่นคงภายใน การไม่ต้องแสดงทุกอย่างต่อสาธารณะ หรือไม่ต้องรีบพิสูจน์ตัวเอง สื่อสารถึงความมั่นคงภายใน และความเชื่อมั่นในตัวเอง คนที่นิ่งสงบไม่กลัวการเว้นระยะ เพราะรู้ว่าคุณค่าของตนเองไม่ได้อยู่ที่การได้รับความสนใจตลอดเวลา นี่คือเสน่ห์แบบเงียบที่ดึงดูดคนอย่างเป็นธรรมชาติ เว้นระยะเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ยาวนาน ความใกล้ชิดมากเกินไป หรือการก้าวก่ายพื้นที่ส่วนตัว อาจสร้างความอึดอัดและความตึงเครียด คนที่มีจิตวิทยาความนิ่ง รู้วิธีเว้นระยะเมื่อจำเป็นทำให้ความสัมพันธ์มีสมดุล ให้เวลาอีกฝ่ายได้เติมพลังใจ รักษาความเคารพ และเป็นตัวเองลดความขัดแย้งที่เกิดจากความกดดันทางอารมณ์ การเว้นระยะเป็นสัญญาณของความฉลาดทางอารมณ์ ผู้คนมักจะรับรู้ได้ว่า การเว้นระยะไม่ได้หมายถึงการไม่สนใจ แต่เป็นการให้เกียรติและเข้าใจคนอื่น นี่คือสัญญาณของความฉลาดทางอารมณ์และความอดทน คนที่นิ่งสงบใช้การเว้นระยะเพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัย และความเคารพซึ่งกันและกัน ความนิ่งและความเป็นส่วนตัวสร้างเสน่ห์แบบธรรมชาติ การเว้นระยะและเคารพความเป็นส่วนตัว ช่วยให้คนรอบข้างรู้สึกว่า คุณมั่นคง และไม่จำเป็นต้องพยายามดึงดูดใคร พวกเขามีพื้นที่สำหรับความคิดและอารมณ์ของตนเองได้ ความสัมพันธ์เกิดขึ้นแบบสบายใจ ไม่อึดอัด นี่คือเสน่ห์ที่น่าหลงไหล เพราะมันเกิดจากความเข้าใจและความสงบภายใน วิธีฝึกการเว้นระยะอย่างมีชั้นเชิง สังเกตสัญญาณของผู้อื่น เมื่อเห็นว่าคนอื่นต้องการเวลา ให้เว้นระยะทันที ให้พื้นที่ตัวเอง รู้จักจัดเวลาส่วนตัวเพื่อเติมพลังและจัดการอารมณ์ รักษาขอบเขตทางใจ ไม่คาดหวังให้คนอื่นแชร์ทุกเรื่อง เว้นจังหวะในบทสนทนา การเว้นวรรคในการพูดสร้างความสงบและมีชั้นเชิง การเว้นระยะและความเป็นส่วนตัว คือหนึ่งในหลักของจิตวิทยาความนิ่งที่น่าหลงไหล มันสะท้อนความมั่นคงภายใน ความเชื่อมั่น และความฉลาดทางอารมณ์ คนที่ทำได้ไม่เพียงดึงดูดผู้คนด้วยเสน่ห์แบบธรรมชาติ แต่ยังสร้างความสัมพันธ์ที่ยาวนานและปลอดภัย ความนิ่งแบบนี้ไม่ต้องใช้คำพูดมาก แต่ทำให้ผู้คนรู้สึกอยากอยู่ใกล้และเคารพพื้นที่ของคุณ
5. การควบคุมอารมณ์อย่างชาญฉลาด คนดูแพงไม่ได้ไร้อารมณ์ แต่พวกเขาไม่ปล่อยให้อารมณ์ครอบงำ การควบคุมอารมณ์ทำให้พวกเขาไม่ตกเป็นเหยื่อของดราม่าหรือความเครียดรอบตัว และสิ่งนี้ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าอยู่ใกล้แล้วสบายใจ ซึ่งเป็นหนึ่งในความลับของความหรูหราที่แท้จริง ความนิ่งไม่ได้หมายถึงความไฉชา แต่เป็นศิลปะของการควบคุมอารมณ์อย่างชาญฉลาด คนที่มีความสามารถนี้มักดูสงบ มั่นคง และน่าหลงไหล เพราะพวกเขารู้วิธีจัดการอารมณ์ของตัวเอง โดยไม่ปล่อยให้อารมณ์ฉับพลัน ควบคุมพฤติกรรม นี่คือจิตวิทยาของความนิ่งที่น่าหลงไหล ที่ทำให้พวกเขาดึงดูดความสนใจและความเคารพจากคนรอบตัวอย่างเป็นธรรมชาติ เข้าใจและยอมรับอารมณ์ตัวเอง คนที่ควบคุมอารมณ์อย่างชาญฉลาด ไม่ได้พยายามปิดกั้นความรู้สึก แต่เข้าใจว่าความโกรธ ความผิดหวัง หรือความตื่นเต้น เป็นเพียงสัญญาณภายใน การยอมรับความรู้สึกนี้ทำให้พวกเขาสามารถเลือกตอบสนองอย่างมีสติ แทนที่จะปล่อยให้อารมณ์ฉับพลันเป็นตัวกำหนด การนิ่งก่อนตอบสนอง เมื่อเกิดสถานการณ์ตึงเครียด คนที่มีความนิ่งจะพักสติและคิดก่อนตอบ ไม่รีบร้อนแสดงอารมณ์ ใช้เวลาสังเกตสิ่งรอบตัวและความรู้สึกของตัวเอง ตอบสนองด้วยเหตุผลและความเหมาะสม นี่คือวิธีสร้างความน่าเชื่อถือ และความมั่นคงภายในใจ ที่ผู้คนรับรู้ได้ทันที ไม่ปล่อยให้อารมณ์ทำลายความสัมพันธ์ ความนิ่งช่วยให้ควบคุมอารมณ์เชิงลบ ไม่ให้ทำร้ายความสัมพันธ์ ไม่โต้ตอบด้วยความโกรธทันที ไม่สะสมความไม่พอใจจนระเบิด รู้วิธีสื่อสารความรู้สึกอย่างชาญฉลาด นี่คือเสน่ห์แบบเงียบที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้และเชื่อใจ ใช้อารมณ์เป็นเครื่องมือ ไม่ใช่ตัวควบคุม คนที่ควบคุมอารมณ์อย่างชาญฉลาด ใช้อารมณ์เป็นสัญญาและเครื่องมือ ใช้ความโกรธหรือความผิดหวัง เพื่อปรับปรุงตนเอง ใช้ความยินดีหรือความสุข เพื่อเสริมแรงบวกในชีวิตและความสัมพันธ์ พวกเขาไม่ได้ถูกอารมณ์ลากไป แต่อารมณ์กลายเป็นพลังที่สร้างสรรค์ ความนิ่งคือเสน่ห์เชิงจิตวิทยา การควบคุมอารมณ์อย่างชาญฉลาด ส่งผลให้ผู้คนรอบตัวรู้สึกสงบ ปลอดภัย และอยากอยู่ใกล้ นี่คือเสน่ห์แบบลึกและทรงพลัง เพราะมันเกิดจากความมั่นคงภายใน และการเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง ฝึกควบคุมอารมณ์อย่างชาญฉลาด สังเกตอารมณ์ รู้ว่าเมื่อไหร่ความโกรธหรือความวิตกเริ่มเข้ามา เว้นระยะก่อนตอบสนอง ให้เวลา 1-2 นาที เพื่อคิดและปรับอารมณ์ ใช้เทคนิคการหายใจ ช่วยลดความตึงเครียด และสร้างความสงบ สะท้อนอารมณ์ เขียนหรือพูดออกมาเพื่อปลดปล่อยโดยไม่ทำร้ายผู้อื่น การควบคุมอารมณ์อย่างชาญฉลาด คือหนึ่งในหลักจิตวิทยาความนิ่งที่น่าหลงไหล มันสะท้อนถึงความมั่นคงภายใน ความฉลาดทางอารมณ์ และการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน คนที่ทำได้ไม่เพียงสงบและน่าเชื่อถือเท่านั้น ยังสร้างเสน่ห์แบบเงียบที่ทรงพลัง โดยไม่ต้องพยายามแสดงออก 6. การแสดงถึงคุณค่าโดยไม่ต้องประกาศ คนดูแพงมักมีคุณค่าจริงจากการกระทำมากกว่าคำพูด พวกเขาทำสิ่งที่สำคัญได้ดี รักษามาตรฐานตัวเอง และไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นยอมรับ นี่คือความสง่างามที่เกิดจากการมีคุณค่าแท้จริง ไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ การแสดงคุณค่าโดยไม่ต้องประกาศออกมา กลับเป็นจิตวิทยาของความนิ่งที่น่าหลงไหล นี่คือศิลปะของการสะท้อนความสามารถ ความมั่นคง และคุณค่าของตัวเองโดยไม่โอ้อวด หรือเรียกร้องความสนใจ คนที่ทำได้มักดูสงบ มั่นคง และมีออร่าที่ดึงดูดคนรอบตัวโดยธรรมชาติ การนิ่งคือการแสดงออกของคุณค่า คนที่มีนิ่งและมั่นคง ไม่จำเป็นต้องพูด หรือแสดงตัวตลอดเวลา ความสงบและมั่นคงของพวกเขา สื่อสารคุณค่าอย่างชัดเจน โดยไม่ต้องประกาศ ผู้คนรอบข้างจะรับรู้ถึงความสามารถ และความน่าเชื่อถือโดยอัตโนมัติ การแสดงออกอย่างเงียบชวนให้เคารพ คนที่นิ่งสงบ มักใช้การกระทำและคำพูดอย่างชาญฉลาดและตรงประเด็น ไม่อวดความสามารถ ไม่ขอคำชม ทุกการกระทำมีความหมายและส่งผลโดยตรง นี่คือเสน่ห์ที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ โดยไม่ต้องบังคับ คุณค่าแท้จริงไม่ต้องพิสูจน์ จิตวิทยาของความนิ่ง แสดงให้เห็นว่า คุณค่าแท้จริงของตัวเองไม่ต้องขึ้นอยู่กับสายตาของผู้อื่น คนที่นิ่งสงบ รู้ว่าความมั่นคงภายใน และความเชื่อมั่นในตนเอง คือสิ่งที่ดึงดูดผู้อื่นมากที่สุด พวกเขาไม่ต้องพยายามทำตัวเด่น แต่คนรอบตัวรับรู้ถึงความน่าเชื่อถือ และความสามารถทันที การแสดงออกเชิงจิตวิทยาโดยไม่ต้องพูด การทำงานอย่างมีคุณภาพและเต็มความสามารถ โดยไม่เรียกร้องคำชม การฟังและให้ความสนใจกับผู้อื่นอย่างแท้จริง การรักษาความสงบในสถานการณ์ตึงเครียด สิ่งเหล่านี้สะท้อนคุณค่าและความมั่นคงภายในโดยไม่ต้องประกาศ ความนิ่งสร้างออร่าที่น่าหลงใหล เมื่อคนรอบข้างเห็นการทำงานหรือการแสดงออกอย่างมีสติและสงบ พวกเขามักจะรู้สึกว่า คนนี้มีคุณค่า เขามีความมั่นคงและเชื่อถือได้ อยากอยู่ใกล้และเรียนรู้จากเขา นี่คือเสน่ห์แบบเงียบที่ทรงพลังที่สุด ฝึกการแสดงออกถึงคุณค่าโดยไม่ต้องประกาศ มุ่งมั่นทำสิ่งที่ถูกต้องและสำคัญ โดยไม่สนใจการยอมรับทันที รู้จักเว้นระยะและฟังคนอื่นก่อนแสดงความคิดเห็น รักษาความสงบแม้ในสถานการณ์กดดัน ให้การกระทำพูดแทนคำพูด เสน่ห์แบบเงียบจะปรากฏเอง การแสดงออกถึงคุณค่าโดยไม่ต้องประกาศ คือ หลักจิตวิทยาความนิ่งที่น่าหลงใหล มันสะท้อนถึงความมั่นคงภายใน ความฉลาดทางอารมณ์ และเสน่ห์แบบธรรมชาติ คนที่ทำได้ไม่เพียงสงบและน่าเชื่อถือเท่านั้น ยังสร้างความเคารพและความสนใจจากผู้คนรอบตัว โดยไม่ต้องบังคับหรือโอ้อวด